มันเดยมิวททามนมและขนมเค้กกล้วยหอมลันช์ทาม e ทงคัสึราเมนมากิซูชิไก่อบซอสแอนโชวีเทมปุระรวมไข่ม้วนญี่ปุ่นสุข้าวโพดและแอป,ปเปิ้ลสแน็คทามข้าวโพดคุกเนยและกล้วยอัฟเตอร์สแน็คโอปันยากิไส้ส้มทิวส์เดย์มิวททามนมและขนมเค้กโลชโ็อกชกแลต lunch time ข้าวผัดอเมริกันผัดหมี่ฮ่องกงไข่ลูกเขยผัดบอกเกอรี่หมูสับหมูทอดครีมมะนาวซุปบอกเกอรี่และสาลี่ snack time แพนเค้กกล้วยหอมและแตงโม after snack โดนัทโกโก Wednesday milk time นมและขนมมัฟฟินบลูเบอรี่ lunch time ข้าวอบมันไข่ตุ๋นทรงเครื่องมักกะโรนีคาโบนาร่าหมูผัดฟักทองผัดเห็ดเนยกระเทียมซุปแครอทและฝรั่ง snack time waffle stick และแอปเปิล after snack วุ้นยดน้ำ Thursday milk time นมและซาลาเปาไส้ใบเตย lunch time ข้าวอบข้าวโพดลาดหน้าหมูนุ่มผัดผักบุ้งฝอยสเต็กไก่ซอสเนยิ้งไข่ออมเล็ตซุปเห็ดและกล้วย snack time โตเกียวไส้เผือกและสาลี่ after snack โดรายากิไส้ครีมคราสตาวัดเดย์มิวต์ time นมและขนมปังสังขยา lunch time สปาเกตตี้ไวท์ซอส แครอทผัดไข่ข้าวผัดอิตาเลียนไก่คาราเกะไข่ครกซุปมะเขือเทศและแตงโมสแน็คทามช็อกบอลและฝรั่งอาฟเตอร์สแนค็คไทยากิไส้สตรอเบอร์รี่